จอมหลุดเผยสเปคกล้อง Xiaomi 15 Ultra จัดเต็มทุกตัว และอาจมีเซ็นเซอร์กล้องใหญ่กว่า 1 นิ้ว เรียกว่าปีนี้ Xiaomi จัดเต็มเรื่องกล้องให้ Xiaomi 14 Ultra โดยการใส่ฮาร์ดแวร์ระดับสูงทั้งกล้องหลักขนาด 1 นิ้วเลยครับ พร้อมทั้งกล้องเสริมอื่นๆอีก 3 ตัวที่มีความละเอียด 50 ล้านพิกเซลทั้งหมดครับล่าสุดก็ได้มีสเปคของ Xiaomi 15 Ultra เผยมาเพิ่มเติมว่าจะอัปเกรดสเปคขึ้นได้อีก และอาจมีเซ็นเซอร์กล้องหลักใหญ่กว่า 1 นิ้วด้วยครับ โดยจอมหลุดอย่าง Digital Chat Station เผยว่า เขาได้จับเครื่องต้นแบบของ Xiaomi 15 Ultra มาแล้ว ตัวเครื่องยังมีดีไซน์กล้องหลังวงกลมขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางเหมือนเดิม ส่วนกล้องที่ใส่มาก็จะมีทั้งหมด 4 ตัว ที่มีกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และดูเหมือนจะมีค่ารูรับแสงกว้างขึ้น และเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า 1 นิ้วอีกด้วยครับ ส่วนกล้องเสริมก็จะมีเลนส์ ultra wide พร้อมเลนส์ tele มาให้ 2 ระยะ และตัว periscope จะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ขึ้นมากด้วยเช่นกันครับสำหรับสเปคภายในของ Xiaomi 15 Ultra ตามรายงานระบุว่าจะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 4 ให้แรมสูงสุด 24 กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ 6,200 มิลลิแอมป์และจะมีฝาหลังให้เลือกถึง 3 วัสดุคือ ฝาหลังกระจก ฝาหลังหนังเทียม และฝาหลังเซรามิกครับ